ครับพี่น้องแรงบุญครับตาซื้อนี่ก็เป็นมงคล
คิดยากให้ยากขาดเขียนก็เล่ามาบ่เคยคิดชื่อเรื่องยาก
บัดสิคิดพ่อนี่มาเลยแม่นบ่ครับ
บัดตัวละครผัดมาแหมชื่อตัวละครมาเหมือดมาเองเนี่ยสิเอาลูกชื่อไว้จังไดมันก็มาเอง
ครับ
บัดที่คือชื่อเรื่องนี่เฮ็ดจังไดก็บ่ออก
เออ
คือจังเพิ่นรอเวลานี่แหม
กับ ศิลปินกับวนเวียนกันอยู่จั่งซี้ครับ เก่าไปใหม่มาผู้ยังอยู่เลยนี่คือมีพี่แดง ก็เอาลูกมานำปีนี้มาลำ
ลูกชายเพิ่นติ
แม่นครับ
เป็นหมอลำเพิ่นเป็นดนตรี
ดนตรีผู้หนึงลำผู้หนึงมีลูกสองคนเอามา
โอ้ติ
นำวงเหมือนเลย
เอา แม่นอยู่เป็นตาแทนแม่ไว้อยู่
ก็มีแม่เพ็ญแม่เพ็ญก็ยังอยู่คือเก่า พี่เล็ก ครับเล็กนิลวัน เชอรี่ก็บ่อยู่แล้วเชอรี่ออกมาอยู่ระเบียบ
บัดจากหมอลำ
แม่นครับ แล้วก็มีน้องแนนยังอยู่มันเลยก็มีไอ้น้องตายไปเพิ่มก็มีนางเอกใหม่2-3คนไปเพิ่ม แนนวัญญพรนี่เนาะมานำเฮาแรกๆอีหลีนี่ยังอยู่เดี๋ยวนี้มีแนนวัญญพร ก็มีแดงพรทิตา ก็มีเขาไอ้ปอนไอ้แม่นไอ้พระเอกบินไหม
ครับฮู้อยู่
แม่น วัชระยังอยู่ต่ำสุภชัยก็ยังอยู่ พระเอกบินก็ไปอยู่ศิลปินผู้ไทย เชอรี่ก็ไปอยู่ ระเบียบ แล้วก็พี่จันแจ้งไปเฮ็ดธุรกิจ แม่ค่ำคือเห็นมาขึ้นหนูพานเห็นเพิ่นถ่ายรูปแม่นบ่
ขึ้นบ่บุแต่ว่าได้ว่าเขา
ช่วงหนึ่งเอาไปไลฟ์สด
ว่าสิ เราว่าสิไปเด้ไปไทยอันนั้นมีไปถ่าย
เออ
YouTube ลงของช่องซุปเปอร์ยาวแหม
เออครับ
เราบอกให้ฟังอยู่
คือฮอดทุกๆคนครับไผที่เคยมาอยู่มากินมาใส่ชีวิตนำกันถือว่าทุกคนคือมีส่วนสำคัญสมมุติว่าพากย์เรื่องให้แฟนครับเอาเป็นเสียงอาจารย์นะ เสียงอาจารย์นี่คือพากย์เรื่องมานี่คือคนนี่ตั้งใจฟังเถอะเดีย
อันนี้เสียงในดอกมันจะคือเสียงในไม้บูบู <laughs> พี่น้องเอ๋ยเสียงแค้นซ้อดังออดอ่อนอ่อนซ่อนเด้อีเมใหญ่เอาเสียงล่ำมาใส่เป็นนิท่านมาฝากตอนไปจนแจ้งสว่างตา
ครับ
ปีที่7แล้วแม่ป่าสะท่าทานยังกาลุ้นขอบประคุณที่ยังหักซอยเชี่ยใจเกินร้อย บทกวีกาบซอยคำคมสมองกันจานสายฝนม่นสวรรค์มอบเรื่องบุญในเรื่องนี้เป็นของตอนฝากผู้ชมฉากแรกของลำเรื่องแรงบุญขอนำพาพี่น้องมาพบกับองค์ชายรองชาขิดมอบหน้าที่ให้กับหัวหน้าผู้นำทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยสมบัติทำการแสดงคร
นั
บี่
หน้าเวทีก็สวดตัวมัน
เอา สวดๆตัวบัดนี้
<laughs> หากตาเทียมกับมอมกาเอา ประโลมเราด้วยคำหวานสาธุการผู้มีคุณอบอุ่นสวงยามมาพอ แฟนมารอคอยท่าเป็นแรงใจอยู่คือเก่า เห็นรอยยิ้มพวกหมู่เจ้าแม่นอิดลากับผ่อนคลาย สายสัมพันธ์ยังลึกซึ้ง นับเป็นหนึ่งบ่มีถอย บอยศิริชัยก็ยังหักมิตรแฟนสายแน่นคำวงหมอลำใจเกินร้อยยังยืนหยัดอยู่คือเก่า บ่ห่างยาดอกลาเศร้า เอาผลงานมาฝากตอนคือพรป่าเพิ่นประทาน นนสะแบงเป็นบอนบาน บ้านตองหนึ่งยังสดใส กันทรวิชัยเมือง
มาหา
กันทรวิชัย
ลำเก็บก่อนไปเลย
เมืองมหาสารคามวัฒนธรรมยังคงไว้ เดี๋ยวผมต้องไปซ้อมก่อนเนาะ
ลำเก็บก่อนเลย ลำเก็บก่อนไปเลย
จุดประกายดาวลุ่งรวมพลังบ่ไหววัน ลำเรื่องใหม่มาฟังกัน มนต์สวรรค์ในซอยอยู่สู้ขึ้นให้กอมแฟน ให้มันหนักหน่วงแน่น บ่ละลอยอยู่ในโบสถ์
โอลาโลแม่นอยู่
หลาก หลายอารมณ์ หลากหลายอารมณ์ลดมวลมันประชันแต้ม ฉากนี้พ่วมไข่แอมองค์ชัยรองผู้รูปหล่อ ตระกู
ตระกูลกอ
ลกอลูกเจ้าฟ้า ราชาเจ้า ผู้นางเมือง ผู้ฟัง
อ้าวว้าวบัดนี้ สมมุติว่าออกมาแล้วบัดนี้
ประกาศตัวบอกแจ้งคณะญาติมวลมิตรองค์ชายล่องชาคิดคือสื่อผมอยู่ในเรื่องลูกเจ้าเมืองผู้สูงหล่นบารมีลือกระชอนตอนนี้ชาคิดเท้าเป็นวัยรุ่นหุ่นขนอง องค์ชายล่องชาคิดราชโอรสของเสด็จพ่อสันเพชรและเสด็จแม่การทอง แต่ว่าดูแล้วเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ทรงหักองค์ชายใหญ่กฤษดาหลายกว่าชาคริต ทำให้ชาคริตนี่บ่พอใจเลยแถมยังทรงให้องค์ชายใหญ่มันหมายกับนาฏสุรีลูกสาวของอำมาตย์องค์อาจเว้ามาแล้วเกิดความ
น้อยใจ
น้อยใจ
เป็นลูกหลา
เป็นลูกหลาเป็นหยังคือจังมาอาภัพแท้บัดโถเอ้ย
ไปออกมาบัดนี้
ใครออกมาล่ะ
โอ้ยใจบึง
โอ้ยยายบึง
คู่ขาเจ้า
ออกมานำกันเลยมีหอดบทบึง
เขียนใส่เริ่มต้นนี่ล่ะ
องค์ชายซาดิสมายืนจมอีหยังอยู่นี่เป็นลูกผู้ชายเขาบ่ให้จมเด้อ ใส่มีก่อนใดอีกที่เด็ดเด็ดบ่ฮะอาจารย์
เดี๋ยว
องค์ชายใหญ่กฤษดา นี่องค์ชายชาคิดลำ กูอยากหัวให้กล้องฟัง
เออมันเป็นก่อนต่อกันบ่แม่นบ่ แม่นอยู่ กูอยากหัวไอ้กองฟ้า
กูอยากหัวให้ก้องฟ้า แล้วบอกว่าสะใจหลายบักองค์ชายกิษดาสังโงเขาเมาตือเบาตื่น
เบาเตื้น
มึนตาดู มึนตาดูกูให้องค์ชายร้องนี่คนเก่ง เลือกนักเลงลูกเจ้าฟ้าสิปองขาพี่สาย มึงเป็นอายคนละแม่กับกูราชคู่เทพมุนีบอกกูมาจนบอกกูจนเกียง
บอก กูจนเกียง พ่อแม่เลี้ยงซากันจนมาใหญ่เจ้าสังมาสัวซาสิปองขาเพื่ออีหยัง
ขอหัวเราะอีกครั้ง <laughs> โอ้ย ขอหัวเราะอีกครั้งกูสินั่งบัลลังก์ทองเอาสมองส่วนใดคิดกันกองคำถามนี้ คันมีมึงคนอายนั่นคือกูบ่มีค่ามันจำเป็นต้องฆ่าให้ตายถิ่มอยู่ป่าไผ่
อยู่ป่าไผ่ น้องเป็นหนอนบ่อนใสบ่เคยพบกะมาเห็นเป็นจังไดเป็นกันสู่เพื่อตายบ่มียาน
ไปนายทหารเตรียมพร้อม สู้กันทั้งสองฝ่ายองค์ชายใหญ่จะต้องตายด้วยฝีมือดาบง่าวองค์ชายน้องสีดังเมือง
เป็นนางเมือง เป็นล่ามันต่อกันนั่นสั่นนี่แหละคือเบาเลย
เอ้ยได้
ลบกันบัดนี้ตอนออกปลาตอนนี้ขากัน เขาตัวไปเอาสร้าง
ป้าฉากสามนี่เกิดการฆ่ากันเกิดขึ้นแล้วตัวนี้
นี่แค่เกียรติก่อนนี่ นี่แหละตัวกงเทเอาก่อนนี้ด้วย เราเหมือนเป็นตาสร้างเด้อ
เอาให้อ่านก่อนเนี่ยเนาะ <laughs> นี่ละกวด
นัวโก
นี่ละตัวโกงแท้แล้วแต่แม่
เดี๋ยวเตี้ยไปที่สร้าง
นี่ละตัวโกงแท้แล้วแต่ไผสิสั่ง นี่ละตัวโกงแท้แล้วแต่ไผสิสั่ง <laughs> หัวเราะเสียงดังๆบ่งืดไผทั้งสิ้น บ่อายดินบ่อายฟ้าเราเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่อาจารย์เขียนบทใส่ว่าให้ฆ่าก็ต้องฆ่าอย่ามาท่าบอดบอยโอ้บอดบอยมันตัวนี้ นี่แค่เพียงน้ำย่อย
นี่เพียงแรกนะนี่แค่
ยัง นี่ แค่เพียงเรียกน้ำย่อยยังมีต่อตอนมันจังสิกลับคืนไปคลองวังนังนครให้สมแขน
เป็นก่อนเข้าฉากกันสั้น
โอ้แบบสั่นๆดีว่าอาจารย์มันสิได้เฝ้าเต้ยเราก็ได้ใจความเลย
เพราะว่าย่ำบ่อยากให้ตัดก่อนล่ำไม่แค้นไม่แม่เลยไปตัดถิ่มแม่
แม่นอยู่
แล้วเฮ็ดสั้นๆเอา
นี่ละตัวโกงแท้แล้วแต่แม่ไผแล้วแต่ไผสิสั่ง
แต่ไผสิสั่ง ยันออกเมียอยู่ที่แรกผู้แต่งสิออกเมียได้ยันบ่สุภาพ
โอ้ยตลกอัน
มันสิออกกันให้ตลกสอดก็ได้
เออ ให้ตลกสอดห้วยห้วยห้วย
นี่แค่โตตรงแท้มันต้องการล่ำแบบนี้ติ
เออ
<laughs> ล่ำไปได้ใจบึง
ได้เรียนกับยายบึงนี่ก็สิบ่ธรรมดา เอาพี่น้องอดเอาอดใจรอนะฮะ ฉะนั้นไม่ต้องพลาดนะครับ 21 มาเช็คอินที่หน้าเวทีใจเกินร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็สิเก็บดอกไม้เนาะเฮ็ดตามที่เคยมาเฮ็ด
หิ้งพระอยู่ข้างบนอาจารย์เอาไปขึ้นคู่แต่เมื่อเช้านี้
ครับครับผมก็สิรับเอาไปคำไปคุ้นให้มีชื่อเสียงให้ได้ต่อยอดไปหากินอีกหลายๆปีเอามาล่ำปีใดก็ได้
ดอกไม้ก็อยู่หน้า ดังคือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่าเรื่องนี้มันมาซื้อมันมาแห้งอีหลี
สื่อชัดเจนครับ
แรงบุญ
แรงบุญจำง่ายพี่น้องจำไว้ว่าใจเกินร้อยปีนี้ล้ำนิทานเรื่องแรงบุญนะครับ
ซื้อปันละคร
ครับ